มาให้น้ำทุเรียนกัน สวัสดีครับเพื่อนๆแล้วก็สมาชิกนะครับ ท่านที่กำลังรับชม YouTube นะครับ วันนี้นะครับคนเกษตรมือใหม่นะครับผมผมจะมาอัปเดตข้อมูลเกี่ยวกับทุเรียนนะครับเกี่ยวกับการให้น้ำทุเรียนนะครับผม วันนี้นะครับ มาดูเราจะมาดูกันนะครับ เดี๋ยวขอนั่งในร่มก่อนนะครับผมเพราะว่าอากาศเริ่มร้อนนะครับตอนนี้ก็ประมาณแปดโมงกว่าแล้วนะครับ แปดโมงจะเก้าโมงแล้วครับ อตอนนี้ผมเพิ่งให้น้ำไป ได้สิบนาทีนะครับเพื่อนๆและท่านผู้ชมนะครับ ก็คือการวางแนวสปริงเกอร์วันนี้ก็จะมา ดูการวางแนวสปริงเกอร์นะครับ ก็ ผมจะวางแนวสปริงเกอร์ไว้ที่นะครับห่างจากโคนต้นด้านซ้ายมือ ตัวนี้นะครับไปถึงโคนต้นนะครับประมาณเมตรห้าสิบนะครับ แล้วก็ ฝั่งโน้นมาหาโคนต้นก็เมตรห้าสิบเช่นกันนะครับ อตอนนี้ผมให้น้ำไป ในแบบ หัวสปริงเกอร์แบบ หัวสเปรย์นะครับผมหัวสเปรย์ พุ่งเข้าหาลำต้นนะครับ ตอนนี้นะครับ เปิดน้ำ ผมจะใช้น้ำผมจะ ลดทีละทีละฝั่งนะครับ โดยการใช้ปั๊มนะครับปั๊มหนึ่งแรงนะครับพอดีก็ลดได้อยู่นะครับพร้อมกันได้อยู่แต่ว่ามันอาจจะอัดอัดอัดเบาไปนิดนึงทีนี้ก็อันนี้ก็มันจะเสมอนะครับ มันจะเสมอเพราะว่าผมใช้ปั๊มขนาดหนึ่งแรงนะครับมันอาจจะไม่นั่นเท่าไหร่ อ่านี่ครับรถแถวนี้นะครับรถแถวนี้นะครับ อ่าต้นนี้ เพิ่ง ใบอ่อนเขาเพิ่งแตกอ่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้วใบใบเขายังอ่อนอยู่เลยตอนนี้ก็เป็นใบเพสลาดแล้วครับเต็มแล้วน่าจะเต็มหมดแล้วนะครับ อ่าแล้วก็การให้น้ำนะครับให้น้ำเนี่ยเขาจะพุ่งหาลำต้นนะครับ ดูนะครับเพื่อนๆอย่า ผมให้ไปเพิ่งประมาณน่าจะประมาณสิบนาทีได้นะครับ เนี่ยตอนนี้นะครับเพื่อนๆตอนนี้เนี่ย เขาถึงลำต้นนะครับถึงโคนต้นเลยนะครับโคนต้นเปียกนะครับ แล้วก็บริเวณรอบๆโคนต้นเนี่ยก็อ่า ก็น่าจะเปียกเปียกหมดเลยนะครับผมเนี่ยนะครับเป็นการให้น้ำแบบหัวสเปรย์นะครับ ซึ่งผมจะวางไว้ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆก็ ถ้าท่านเพื่อนๆท่านใดก็อยากจะที่กำลังปลูกทุเรียนนะครับเผื่อว่าเป็นแนวทางนะครับ เป็นแนวทางให้ก็ศึกษาข้อมูลนะครับแล้วก็ มาศึกษามาวิเคราะห์ดูนะครับถ้าคิดจะปลูกทุเรียนนะครับผม เออก็ไปดูคลิปอของเพื่อนๆแล้วก็มาดูคลิป ดูหลายๆคลิปนะครับแล้วก็มาวิเคราะห์มาวิเคราะห์ข้อมูลกันว่าจะวางแบบไหนนะครับอันนี้ก็เป็นแนวทางอีกแนวทางหนึ่งนะครับเพื่อนๆ ที่จะให้ดูนะครับเป็นการ ให้น้ำแบบสปริงเกอร์นะครับแบบหัวสเปรย์นะครับ ถ้ามุมนี้ก็อาจจะไม่เห็นนะครับว่า ละอองน้ำเขาพุ่ง พุ่งเข้าหาลำต้นนะครับ เดี๋ยว ไปดูฝั่งนี้นะครับดูฝั่งที่ย้อนแสงนะครับเพื่อนเพื่อนเพื่อนครับ นี่นะครับ ดูนะครับผม วันนี้ผมจะพูดเร็วไปหน่อยนะครับเพราะว่าอากาศเริ่มร้อนนะครับ นี่ครับเพื่อนๆดูละอองน้ำนะครับดูละอองน้ำเนี่ย ละอองน้ำถ้าถ้าลมมาด้านนี้นะครับละอองน้ำตัวนี้จะผิวอ่าจะพัดมาหา อ่าโคนต้นอ่าโดย อ่ามันจะถึงกันเลยนะครับตอนนี้อ่าตอนนี้ลมลมเริ่มนิ่งนะครับนี่ครับเขาจะจดกันพอดีนะครับนี่นะครับอ่าละอองน้ำจะจดกันพอดีเลยนะครับผม อ่านี่นะครับ ไว้เป็นแนวทางนะครับไว้เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆที่กำลังจะปลูกทุเรียนกันนะครับเพื่อนๆมือใหม่นะครับ อ่าเผื่อจะเป็นแนวทางนะครับ อ่าให้เป็นแนวทางอ่าสำหรับ อ่าการวันนี้ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับก็จะมา อัปเดตในเรื่องของการอ่า การให้น้ำทุเรียนอ่าด้วยระบบหัวสปริงเกอร์นะครับ ที่ว่าเราจะวางประมาณไหนดีอะไรประมาณ ระยะเท่าไหร่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะ ของผมเนี่ยก็จะทำแบบนี้นะครับเพื่อนๆก็จะวางแนวแนวนี้นะครับ ตอนนี้น้ำก็ชุ่มฉ่ำนะครับชุ่มฉ่ำไปไปทั่ว ทั่วทั่วโคกทั่วโคนเขาแล้วนะครับ <laughs> วัชพืชก็ <laughs> สวยงามสวยงามมากเขียว เขียวชอุ่มเลยนะครับเดี๋ยวค่อยมาบริหารจัดการนะครับค่อยๆตัดออกนะครับช่วงนี้ฝนไม่ตกเพื่อนๆฝนไม่ตกนะครับฝนไม่ตกก็ ก็ปล่อยให้หญ้าคุมไปนิดนึงนะครับ เพื่อรักษาความชุ่มชื้นให้กับรากเขาระบบรากนะครับ ใน รักษาอุณหภูมิในให้เขาปรับในระดับพื้นดินนะครับ ในระดับผิวดินนะครับ นี่นะครับ ผมให้น้ำนะครับ เนี่ย ผมนั่งในร่มนะครับตอนนี้ผมร้อน <laughs> อากาศเริ่มร้อนแล้ว นี่นะครับเพื่อนๆต้นนี้ก็ใบเพสลาดไปอ่ะ ใบเต็มแล้วนะครับเนี่ยดูกันนะครับ ดูความสวยงามสวยงามจริงๆนะครับ ทุเรียนอ่า ทุเรียนเล็กอ่าสิบสามเดือนนะครับ นี่นะครับเผื่อเป็นข้อมูลนะครับผมเพื่อนๆในการวางแนวสปริงเกอร์นะครับ ซึ่งเป็น การวางแนวที่บางทีก็ หลายๆมุมนะครับ หลายๆหลายๆหลายวิธีนะครับหลายวิธีการนะครับ เป็นสองหัวนะครับพุ่งหากันนะครับวันนี้ก็จะมาอัปเดตข้อมูลเกี่ยวกับการวางแนวสปริงเกอร์นะครับ สำหรับวันนี้ก็ก็ผมก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับการให้น้ำนะครับ การให้น้ำเป็นการหัวข้อที่ว่า ระยะของสปริงเกอร์ที่วางนะครับ ว่าวางที่ระดับที่เท่าไหร่นะครับ วันนี้ผมก็ มีวิธีการแบบนี้นะครับ ก็เพื่อนๆที่ปลูกใหม่ที่กำลังจะปลูกทุเรียนมือใหม่นะครับผม ก็สามารถนำไปปรับใช้ได้นะครับ ว่าเราจะวางแบบไหนนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวผมจะต้องไปให้น้ำทุเรียนต่อแล้วครับ ให้ฝั่งโน้นนะครับ ฝั่งนี้น่าจะ ใกล้จะพอแล้ว ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนะครับผม สวัสดีครับ โทรศัพท์ไม่ออก